เดือนนี้ดาวราหูครับจะย้ายออกจากภพอริเสียทีปัญหาด้านครอบครัวปัญหาด้านธุรกิจปัญหาต่างๆจะเริ่มเบาลงครับแต่ในเดือนนี้จะมีข้อเสียคือดาวอังคารนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศมันจะทำให้ท่านเครียดมากเป็นพิเศษครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนตุลาคมแล้วเดือนนี้ดาวราหูครับจะย้ายออกจากภพอริเสียทีปัญหาด้านครอบครัวปัญหาด้านธุรกิจปัญหาต่างๆจะเริ่มเบาลงครับแต่ในเดือนนี้จะมีข้อเสียคือดาวอังคารนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศมันจะทำให้ท่านเครียดมากเป็นพิเศษครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับไปที่ด้านจิตใจกันก่อนครับดาวประจำตัวนั้นเป็นดาวอังคารดาวอังคารนั้นได้มหาจักรแล้วก็อยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการจะทำอะไรให้สำเร็จฟังคลิปนี้แล้วพยายามให้จบก่อนวันที่3ตุลาคมนะครับหรือถ้าจะเริ่มลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆก็แก๊กก็แก๊กก็ต้องทำให้จบก่อนวันที่3ตุลาคมนะครับเพราะหลังจากวันที่3ตุลาแล้วดาวอังคารนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วก็เป็นประ1ท่านจะเครียด2ราหูที่เล็งมันจะทำให้ท่านเกิดอาการประชดชีวิตคือย้ายบ้านลาออกจากงานนะครับเดินทางไปไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วด้วยความที่ดาวใจเป็นประมันจะคิดไปเรื่อยทำให้ฟุ้งซ่านแล้วก็ขาดโฟกัสในความคิดแล้วก็การทำงานด้วยเพราะนั้นในช่วงหลังจาก3ตุลาไปแล้วนะครับช่วงแรกจะไม่ดีครับจะมีเริ่มดีขึ้นคือหลังจากวันที่17ดาวราหูจะย้ายราศีก็จะไม่โดนทำร้ายทีเนี้ยด้านโฟกัสด้านความคิดด้านจิตใจอะไรต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเครียดอย่าประชดชีวิตช่วงนี้ถ้าเครียดอย่าให้รางวัลชีวิตตัวเองมากจนเกินไปอยากให้ระวังเยอะๆในช่วงดังกล่าวนะครับแล้วก็ไอ้อังคารที่อยู่ตรงนี้นั้นหลังจากวันที่15ดาว พุธครับย้ายเข้ามาดาวพุธเป็นดาวคำพูดครับพอดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศมันก็ทำให้ท่านปากร้ายพูดไม่คิดนะครับการใช้คำพูดคุยกับใครไม่รู้เรื่องก็ต้องระวังเพิ่มไปอีกนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์เองก็จะย้ายเข้ามาอีกท่านก็จะมีความคิดอยากย้ายบ้านอยากย้ายงานอยากไปทำงานต่างประเทศอยากไปทำนู่นทำนี่ซึ่งมนุษย์ยูก็โคจรถอยหลังดาวการเงินก็โคจรถอยหลังอาจารย์ว่าอย่าประชดชีวิตแล้วเก็บเงินไว้ดีกว่าไอ้ความฟุ้งซ่านตรงนี้มันจะเป็นตั้งแต่วันที่3ตุลาคมไปจนถึงวันที่15พฤศจิกายนเรียกว่ายาวนานพอสมควรนะครับก็ต้องระวังในส่วนของด้านการตัดสินใจ มากพอสมควรครับและในช่วงวันที่หลังจากวันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปให้ระวังเพศตรงข้ามเข้ามาทำให้ท่านเดือดร้อนในช่วงหลังจากนั้นเป็นต้นไปด้วยครับสวัสดีแฟนคลับโหราพญายักษ์ทุกท่านครับตอนนี้ทางโหราพญายักษ์ได้เปิดสมาชิก member แล้วนะครับใครที่มาเป็นสมาชิก member นั้นจะได้รับสิทธิ์ดวงรายสัปดาห์แล้วก็ดูดวงรายวันโดยแยกเป็นลัคนาราศีนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียงคนละ129 บาทต่อเดือนแถมยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับใครสนใจสามารถ add ไลน์ไปได้ที่นะครับ Line ID ยักษ์ FC นะครับ YAK ครับแล้วก็ FC นะครับ add ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับเพียงเดือนละ129 บาทใครที่นะครับอยากจะสนับสนุนนะครับอยากจะดูดวงรายวันก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยครับ อาจารย์ยักษ์ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันทำบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดป่าเทพจักรพันธ์วนารามตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ที่ธนาคารออมสินสาขาหัวหินชื่อบัญชีร่วมบุญสร้างพระพุทธสุวรรณเจดีย์ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินเรื่องรายได้กันนะครับตอนนี้ยังไม่มีดาวอะไรมาอยู่ในราศีธนูดาวพฤหัสเป็นทั้งดาวรายได้หลักแล้วก็เป็นทั้งดาวรายได้เสริมตอนนี้ดาวพฤหัสยังได้ราชาโชคอยู่แต่ดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังแสดงว่ายังพอหาเงินได้แต่เป็นการหาเงินได้แบบมีอุปสรรคมีปัญหาต้องไปนะครับแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นได้มาก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีรายจ่ายเข้ามามากมายมหาศาลอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดแล้วอังคารที่ย้ายเข้าไปอยู่ภพวินาศอย่าให้รางวัลตัวเองเยอะอย่าประชดใครหรืออย่าประชดอะไรด้วยการใช้เงินที่ตัวเองมีอยู่อยากให้ระวังช่วงนี้เป็นพิเศษแน่นอนครับดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพฤหัสนั้นยังเสวยมหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์พ่อค้าอยู่เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็มองว่ายังพอจะหาได้ตามเป้าหมายตามที่ต้องการแต่แน่นอนครับมันจะได้ช้าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยและอังคารที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศมันจะทำให้ท่านเครียดเรื่องนี้ด้วยใครที่เก็บเงินตามที่อาจารย์ยักษ์บอกน่าจะบรรเทาลงแต่ถ้าใครเพิ่งมาฟังคลิปนี้แล้วก็อาจจะหนักหน่วงพอสมควรครับและด้านการเงินจะเริ่มเบาลงเขาเรียกว่าดีขึ้นแล้วกัน หลังจากดาวราหูนั้นย้ายราศีเพราะนะครับค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งของท่านนะครับก็คือมาจากด้านครอบครัวคนรักบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะต้องต่อทะเบียนรถยนต์อะไรลักษณะนั้นมันก็เลยทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงแต่พอหลังจากดาวราหูย้ายแล้วค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านช่องครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ก็จะเบาลงอย่างที่อาจารย์ยักษ์ได้แจ้งให้ทราบครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังครับกว่าดาวพฤหัสจะกลับมาเดินเป็นปกติต้องรอจนถึงวันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไปเลยครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจเรียนโหราศาสตร์นะครับจันทรคติกับอาจารย์ยักษ์นะครับจะเปิดสอนในวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับมีค่าเรียนเดือนละ 2,000 บาทนะครับและเป็นหลักสูตรระยะสั้นครับ 6 เดือนจบ เดียวกันครับใครไม่ชอบเรียนออนไลน์อยากจะมาเรียนสดที่บ้านอาจารย์ยักษ์ได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับก็จะมีเปิดสอนให้ในวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับรีบจองนะครับสำหรับใครที่อยากมาเรียนสดที่บ้านนะครับส่วนเรียนออนไลน์นั้นนะครับสามารถดูกี่ครั้งก็ได้ดูกี่รอบก็ได้ดูย้อนหลังได้แล้วก็ดูที่ไหนก็ได้นะครับสนใจก็เหมือนเดิมครับแอดไลน์ไปที่นะครับแอดมินยักษ์ครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับสำหรับแฟนเพจโหราพญายักษ์นะครับที่ชอบดูดวงอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีรายการใหม่ครับชื่อรายการพญายักษ์จักรราศีนะครับจะเป็นการไลฟ์สดพูดคุยกันแล้วก็จะมีเอาเกี่ยวกับเรื่องความรู้ด้านโหราศาสตร์มาพูดคุยจะเริ่มทุกวันพฤหัสเวลา 3 ทุ่มครับตอนแรกคือวันพฤหัสที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับยังไงไม่ควรพลาดก็กดไลค์กดติดตาม channel นี้ไว้นะครับอย่าลืมไปรับชมรับฟังกันเยอะๆนะครับต่อมาครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างเรื่องสุขภาพนั้นคนลัคนาราศีพิจิกนั้นจะต้องระวังยาวๆไปจนถึงมกราคมปีหน้าเลยแต่มีช่วงที่จะต้องโฟกัสบางช่วงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ฟังเพราะตอนนี้ดาวมฤตยูก็เล็งลักและโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนครับและมีดาวอุบัติเหตุคือดาวเกตนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 17 จะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์อุบัติเหตุจากการเดินทางเป็นหลักเลยครับเพราะดาวพันธุก็แปลว่ารถยนต์พอดาวพันธุไปอยู่ในภพอริก็แสดงว่าจะมีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างดีที่ดาวมรณะในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 นั้น นะครับไปอยู่ในภพลาภะไม่ได้อยู่ในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่ามันจะหนักไปด้านความสุขความสำเร็จมากกว่าเพราะนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่15ก็ไม่น่าวิตกอะไรแต่หลังจากวันที่15เป็นต้นไปแล้วจะต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจ การไปไหนคนเดียวการเดินทางไกลนะครับเพราะฉะนั้นถ้านะครับ ไปเจอใครครั้งแรกที่ไม่เคยเจอมาก่อนเช่นไปเล่นแอปหาคู่แล้วนัดเจอกันอย่าได้นัดหลังจากวันที่15ตุลาคมนะครับเพราะดาวมรณะซึ่งเป็นดาวพุธนั้นย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพวินาศวินาศแปลว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันวินาศแปลว่านะครับเป็นความลับก็คือจะเกิดแบบไม่มีใครรับรู้อะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหลังจากวันที่15นะครับตุลาคมให้ระวัง1คือการเดินทางนะครับ2คือเกี่ยวกับด้านลมเช่นหายใจไม่ทันนะครับโดนวางยาสลบ นะครับโดนรถชนท้ายนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นฤทธิ์สีดวงกำเริบในช่วงหลังจากวันที่15ตุลาคมแต่ยังดีหน่อยครับช่วงนี้ดาวพุธเดินเร็วเพราะฉะนั้นพุธนั้นจะอยู่ในราศีตุลแค่ถึงวันที่1พฤศจิกาก็ให้ระวังทั้งหมด16วันครับและหลังจากนั้นดาวอาทิตย์นะครับก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศอีกแล้วอาทิตย์กับอังคารมันเป็นคู่เจ็บตัวนะครับมีบาดแผลมีของมีคมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องระวังปวดฟันแล้วก็การขับถ่ายอย่ากินอาหารรสจัดหรืออย่ากินอะไรที่มันย่อยยากต้องระวังเป็นฤทธิ์สีดวงทวารหนักในช่วงนี้ด้วยส่วนดาวมรณะเองถ้าจะให้ระวังแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวคือในช่วงวันที่21จนถึงวันที่26ครับดาวพุธนั้นเสวยตรียางสาวติดพิษครุฑนะครับเพราะนั้นถ้าในช่วง21จนถึงวันที่26นั้นถ้าเป็นอะไรจะเป็นหนักกว่าชาวบ้านเขาก็โฟกัสช่วงนี้มากเป็นพิเศษแล้วเหตุจะเกิดเพราะผู้หญิงอาจจะไม่ได้ผู้หญิงมายิงท่านตายแต่เหตุนั้นจะเกิดจากผู้หญิงเช่นนะครับเจอคนแก่เป็นผู้หญิงข้ามถนนท่านเบรกไม่ทันเลยแฉลบไปชนเสาไฟฟ้าอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังในการขับรถขับลาหรือไปไหนให้มากนะครับเพราะว่าวินาศนั้นมันก็ตรงตัวครับคือจะเกิดแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับ สำหรับแฟนเพจโหราพญายักษ์ท่านใดมีความสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับตอนนี้โหราพญายักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์เบื้องต้นให้กับท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและจะสามารถดูตอนไหนก็ได้ดูเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่อาจารย์จะตั้งกลุ่ม Facebook เป็นกลุ่มลับนะครับอันนี้มีข้อแม้อย่างเดียวคือต้องลงทะเบียนนะครับเพราะอาจารย์ไม่อยากให้นะครับนายมีนายมานายกานายไก่เข้ามาโพสต์อะไรที่เป็นอนาจารการพนันหรือใช้ข้อความรุนแรงในห้องนะครับนักเรียน รับไม่จำกัดนะครับเราจะเริ่มคาบแรกในวันที่ 15 กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านสนใจเรียนตรงนี้มีอย่างเดียวคือต้องลงทะเบียนเรียนเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่มีการเก็บตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับและฝากบอกต่อสำหรับใครที่สนใจด้วยอาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนฟรีเป็นเบื้องต้นนะครับออนไลน์เริ่มวันที่ 15 กันยายนเป็นคาบแรกครับทีนี้มาดูนะครับด้านการงานกันบ้างดาวการงานนั้นเป็นดาวอาทิตย์อย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกถ้าจะเริ่มงานในช่วงเดือนนี้ก็แนะนำเป็นช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 3 ตุลาคมครับพอเลยวันที่ 3 เป็นต้นไปดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศมันเป็นพินทุบาทนะครับก็คือแปลว่าไม่ดีนั่นเอง ส่วนดาวอาทิตย์นะครับในช่วงที่ดีนะครับมันกลับกลายเป็นว่าหลังวันที่ 8 ไปแล้วซึ่งอังคารก็ตกไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 11 นั้นดาวอาทิตย์นั้นเสวยนะครับภูมิปาโลเลิกแสดงว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหนักแต่งานนั้นมีความสำเร็จดีเป็นงานเกี่ยวกับด้านเอกสารออกแรงด้วยใช้แรงด้วยเพราะนั้นก็มีความหนักหน่วงของงานพอสมควรครับหลังจากนั้นพอเป็นวันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 ดาวการงานนั้นครับได้เทสาตรีเลิกแสดงว่าเป็นงานที่จะต้องติดต่อต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศหรือติดต่อทางไกลอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ช่วงวันที่ 15 จนถึงวันที่ 18 นะครับดาวอาทิตย์เองได้วรโคตมะนวางแล้วก็ดาวอาทิตย์นั้นย้ายราศีเพราะฉะนั้นพอดาวอาทิตย์นั้นย้ายราศีมาท่านก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องงานซึ่งถ้าอาจารย์มองถ้าจะย้ายงานจะเริ่มงานใหม่แนะนำให้ไปเริ่มเดือนพฤศจิกายนครับ1คือดาวศุกร์นั้นนะครับไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายและดาวอังคารก็จะย้ายออกมาจากภพวินาศในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นถ้าใครได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงเดือนตุลานะครับแล้วก็สามารถต่อรองได้ก็แนะนำให้เลยวันที่ 15 นะครับพฤศจิกาเริ่มช่วงนั้นดีที่สุดครับส่วนงานที่มีเข้ามาหลังจากดาวอาทิตย์ย้ายราศีก็จะเป็นงานที่ต้องนะครับทำงานต่างประเทศหรือทำงานแบบ back office ไม่เจอผู้เจอคนเช่นการเช็คสต็อกการอยู่ back office โทรคุยอย่างเดียวเป็น call center แต่จะเป็นงานเบางานไม่หนักเพราะดาวการงานนั้นได้ตำแหน่งนี้แต่จะหนักเรื่องเอกสารแล้วก็เรื่องคำพูดแล้วก็นะครับดาวราหูนั้นก็ย้ายราศีแล้วถ้าใครเบื่องานที่ทำอยู่ไม่อยากให้ลาออกแต่อาจจะทำธุรกิจเล็กๆขำๆอยู่ที่บ้านก็ได้ครับเพราะดาวราหูที่ ย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะแสดงว่าท่านอาจจะเปลี่ยนบ้านเป็นที่ทำงานหรือเป็นอะไรครับทำอะไรเล็กๆขายที่บ้านเช่นช่วงก่อนไปทำงานอาจจะทำแซนด์วิชไว้30กล่องไปขายที่ทำงานหรือไปขายออนไลน์อะไรลักษณะนั้นก็มีมุมดาวที่ดีเพราะนั้นในช่วงเรื่องงานเนี่ยอาจารย์ไม่น่าเป็นห่วงแต่เป็นเรื่องจิตใจมากกว่าที่อังคารไปอยู่ในภพวินาศแล้วท่านอาจจะลาออกจากงานโดยที่ไม่ได้มีงานรองรับนั่นเองครับสวัสดีครับมาพบกับพญายักษ์ทูเดย์อีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับที่มาไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องว่าใครดีใครไม่ดีแต่จะมาเตือนนะครับว่าให้ทุกท่านเตรียมรับเอฟเฟกต์นะครับเรื่องไม่ดีนะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไล่เป็นดวงดวงให้นะครับอย่างเช่นดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวตรีเทพแล้วก็เป็นดาวที่นะครับโทษทุกข์ด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะทำให้ลำบากเดือดร้อนมีปัญหาปรากฏว่าดาวเสาร์เองนะครับในเดือนมิถุนายนนี้จะโคจรถอยหลังในวันที่19มิถุนายนแล้วก็ตัวดาวเสาร์ครับจะมีการกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่24ตุลาคมและดาวเสาร์ในปีนี้นะครับในปีนี้เสวยตรียางเสาร์ทั้งปีเลยเรียกว่านะครับคนที่มีดาวเสาร์เป็นดาวหลักเช่นลัคนาราศีธนูซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวการเงินนะครับคนลัคนาราศีเมษที่ดาวเสาร์เป็นดาวการงานหรือคนลัคนาราศีสิงห์ที่โดนดาวเสาร์ทำร้ายอยู่ก็จะโดนหนักเป็นคูณ2ไปลักษณะนั้นหลังจากนั้นในช่วงเดือนนะครับกรกฎาคมดาวทุกดวงจะเริ่มนะครับโคจรเข้ามาโดนดาวเสาร์ทำร้ายตั้งแต่ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธที่จะย้ายมาในช่วงวันที่23กรกฎาคมพอวันที่1สิงหาครับดาวศุกร์โคจรถอยหลังทีนี้คนที่มีดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเช่นลัคนาราศีกันลัคนาราศีเมษก็จะเริ่มมีปัญหาแต่เป็นปัญหาแบบคูณ2เพราะว่านอกจากดาวศุกร์ที่ถอยหลังแล้วยังโดนดาวเสาร์ทำร้ายอีกครับหลังจากนั้นวันที่11สิงหาคมดาวพุธโคจรถอยหลังเห็นไหมครับถอยหลังกันมาเป็นสเต็ปเลยแล้วก็ในช่วงวันที่17สิงหาคมดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาโดนดาวเสาร์ทำร้ายอีกจะมีเบาอยู่หน่อยนึงคือดาวอังคารนั้นไม่โดนดาวเสาร์ทำร้ายหลังจากวันที่นะครับ18สิงหาคมทีนี้พอในเดือนกันยายนดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติครับดาวศุกร์ก็กลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่15กันยายนแต่ดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวอาเพศครับโคจรถอยหลังในช่วงวันที่21นะครับ กันยายน แล้วก็ดาวพฤหัสเองนะครับในช่วงวันที่ 29 สิงหาก็โคจรถอยหลังแล้วก็ถอยหลังยาวไปจนถึงวันที่ 10 มกราคมดาวพฤหัสถึงจะกลับมาเดินเป็นปกติ นะพอเข้าเดือนตุลาครับดาวราหูย้ายราศีทีนี้ดาวราหูก็จะย้ายไปเล็งลัคนาคนราศีกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเริ่มมีปัญหาส่วนลัคนาราศีสิงห์นี่ซวย 3-4 เด้งเลยครับคือเสาเล็งลักแถมดาวคนรักคือดาวราหูก็ตกภพมรณะอีกนะครับแต่จะเป็นมุมดีของคนลัคนาราศีตุลที่ดาวราหูเลิกทำร้ายเสียทีอะไรลักษณะนั้นนะครับและ วันที่ 24 ตุลาคมครับดาว เสาร์กลับมาเดินเป็นปกติแต่ดาวเสาร์ที่กลับมาเดินเป็นปกติมันไม่ได้เสวยตรียางดีมันก็ยังเสวยตรียางเสาร์เสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่เพราะนั้นนะครับในช่วงปีนี้เท่ากับดาวเสาร์ไม่ได้ให้คุณกับใครเลยนะครับต่างคนต่างมีปัญหากันทีละเรื่องทีละราวเพราะฉะนั้นก็ดูแล้ว hardcore หนักหน่วงพอสมควรสำหรับในช่วงครึ่งปีแถมดาวพุธที่จะเดินถอยหลังเป็นครั้งสุดท้ายในช่วงเดือนธันวาคมอีกนะครับธันวาคมนั้นดาวพุธจะโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 24 ซึ่งก็สิ้นปีไม่มีใครทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เตรียมเงินไว้ใครที่อยากย้ายงานใครที่อยากจะออกจากงานไปเปิดธุรกิจส่วนตัวถ้ามุมมองของอาจารย์ซึ่งอาจารย์เนี่ยต้องไม่ได้อวยนะแต่อาจารย์เป็นเซียนด้านการให้ฤกษ์คือใครอยากได้ฤกษ์แต่งงานผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่ถอยรถนะครับอาจารย์จะค่อนข้างเก่งเรื่องนี้ทีนี้พอดาวมันไม่ดีแบบนี้นะครับอาจารย์ก็จะบอกว่ามันก็ไม่มีมุมดาวหรือไม่มีฤกษ์ให้เปิดกิจการหรือเปิดงานใดช่วงดังกล่าว นะครับเหมือนกับการติดกระดุมครับถ้าคุณติดเม็ดแรกผิดคุณก็จะติดเม็ดต่อไปผิดทุกอันเลยเพราะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้ารอได้แนะนำครับรอในช่วง เดือนมกรากุมภาไปดีกว่าหรือถ้าจะให้ทั้งพฤหัสและเสาร์นั้นให้คุณแบบสูงสุด คือเปิดช่วงนี้ไม่มีคำว่ามีปัญหาเนี่ยจะต้องเป็นนะครับมีนาคม67ไปแล้วนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่าอาจารย์ได้ออกคลิปเตือนแล้วว่าครึ่งปีหลังนะครับเรื่องของดวงโลกแล้วก็ดวงประเทศไทยจะมีปัญหาวันนี้อาจารย์ก็ออกมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าซึ่งเรานั้นเป็นคนที่อยู่ในบ้านถ้ามองประเทศนะครับ มองโลกเป็น หมู่บ้าน มองประเทศไทยเป็นบ้านเราอยู่ในประเทศไทยซึ่งดวงเมืองก็คือลัคนาราศีเมษเวลาดาวมีปัญหาแบบนี้เราก็ต้องโดนผลกระทบไม่มากก็น้อยก็อยากให้ทุกคนนะครับตั้งรับหรือเตรียมใจหรือมีการเก็บเงินเก็บทองหรือมีการวางแผนล่วงหน้าเกี่ยวกับการใช้เงินการลงทุนหรือการงานที่ตัวเองทำอยู่สักนิดหนึ่งนะครับก็รู้ไว้ใช่ว่ามีประโยชน์เล็กน้อยก็แฮปปี้แล้วครับอย่างน้อยท่านก็ทราบล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างเช่นในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับอุบัติเหตุเพศภัยทางอากาศทางน้ำพายุเข้าก็เป็นอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาในช่วงก่อนหน้านี้ยังไงชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับทีนี้เรามาดูเรื่องหัวใจกันบ้างดีกว่านะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับปรากฏว่าในเดือนนี้ทั้งเดือนเลยดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นเล็งกันแล้วก็ดาวศุกร์เป็นดาวคนรักด้วยและนะครับหลังจากวันที่3เป็นต้นไปอังคารก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศสรุปง่ายๆคือทั้งเดือนอย่าได้รับใครเข้ามาเลย นะครับอย่าได้รับใครเข้ามาเลยทั้งเดือนเลยเพราะศุกร์ก็โดนดาวเสาร์เลงดาวประจำตัวก็โดนดาวราหูเลงพอดาวราหูย้ายอังคารมันก็ยังอยู่ในภพวินาศเพราะนั้นคบไปจะมีปัญหามีอุปสรรคทำให้เครียดแล้วก็นะครับพอมันเครียดมันมีปัญหามันก็ทำให้เลิกกันนั่นเองแต่ถามว่าคนที่เข้ามาเป็นอย่างไรบ้างคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่อาจจะเจอในที่ทำงานเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเก่งหาเงินได้ค่อนข้างดีด้วยนะแต่ปรากฏว่ามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะหาเงินได้เดือนเป็นแสนแต่รายจ่ายเดือนละ150,000 200,000อะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่มีหนี้สินมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะไม่แนะนำพอวันที่3ดาวอังคารไปอยู่ภพวินาศแล้วนะครับดาวศุกร์จะเริ่มเข้าฤกษ์ที่ดีในช่วงวันที่ นะครับ19 ตุลาคมแต่นะครับทั้งดาวพุธดาวอาทิตย์มันย้ายเข้าไปอยู่ภพวินาศแล้วเพราะฉะนั้นนะครับในการแก้ดวงแบบนี้นะครับก็คือในช่วงหลังจากวันที่19ไปก็แนะนำให้คบแบบไม่เปิดเผยครับรู้กันแค่2คนหรือรู้เฉพาะครอบครัวเขาแล้วก็ครอบครัวของตัวท่านอย่างนี้จะพอช่วยทำเนาได้นะครับเพราะนั้นเรื่องความรักถ้าจะอยากได้รักดีๆนิสัยร่ำรวยอาจารย์แนะนำเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาไปก่อนนะครับในช่วงเดือนนะครับตุลาคมนี้มุมดาวมันไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงอย่างที่อาจารย์ว่าไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่าเช่นหาเงินให้ได้เหมือนที่ผ่านมาครับเพราะเดือนนี้อย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสโคจรถอยหลังแล้วนั่นเองครับทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วคนที่มีแฟนแล้วต้องระวังการเลิกลากัน ในช่วงที่เป็นดาวศุกร์โดนดาวเสาร์เล็งและอังคารโดนดาวราหูเล็งก็คือจะเป็นช่วงวันที่3ตุลาจนถึงวันที่18ตุลา หลังจากนั้นนะครับดาวต่างๆก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศราหูก็ย้ายทีนี้ราหูย้ายแล้วไม่ได้เล็งดาวอะไรมีเพียงศุกร์กับเสาร์ที่เล็งกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องการหึงหวงเรื่องท่านมีคนคุยเยอะมีการแอบคุยมีการแอบไปเตาะน้องๆในที่ทำงานอะไรต่างๆเพราะนั้นถ้าไม่อยากเลิกกับแฟนอย่าได้เอาใครเข้ามาเพิ่มเติมในชีวิตนะครับการันตีว่าจะไม่มีเรื่องส่วนถามว่าแฟนท่านมีเกณฑ์จะมีกิ๊กไหมอาจารย์ว่าแค่เอาตัวเองเขาให้รอดในเดือนนี้ก็ไม่นะครับก็ดีถมไปแล้วเรื่องกิ๊กเนี่ยจะเป็นฝ่ายท่านมากกว่าที่จะมีแบบเข้ามาแบบไม่เปิดเผยเข้ามาแบบไม่เปิดตัวต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องตัวท่านเองที่จะสร้างเรื่องนะครับและการทะเลาะกันโดยการกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่โอเคเลยสำหรับเดือนนี้นะครับเพราะนั้นในเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องความรักยังมีอยู่ครับช่วงใหญ่ๆก็คือนะครับช่วงวันที่3ตุลาจนถึงวันที่17ตุลาแต่ว่าเดือนนี้ศุกร์กับเสาร์เล็งกันทั้งเดือนเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าสงสัยทะเลาะเรื่องทั่วไปสัพเพเหระด้านความคิดทั้งเดือนแน่นอนยังไงก็ยิ้มเข้าไว้นะครับพาไปกินชาบูหมูกระทะบ้างก็จะดีไม่น้อยครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกครับสวัสดีครับ